รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Unique Running.
สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันหยุดสงกรานต์แบบนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมตั๋วสุทธิวัฒน์หงษ์ภูนิพัฒน์ในรายการ Unique Running รายการที่จะพาคุณไปติดตามชีวิตนักวิ่งนะครับ และตอนนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญของเรานะครับ คุณโน้ตวัชรบูลครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กันที่กาญจนบุรีข้างหลังแบบนี้โหสวยงามมากนะครับเพราะว่ากาญจนบุรีเร็วๆนี้ก็จะมีงานแข่งขันวิ่งด้วย
ครับผม ครับผมงาน River Kwai International Half Marathon ครับ
ใช่ครับซึ่งงานนี้ปีที่แล้วได้ข่าวว่าคุณโน้ตก็มาด้วย
มาครับ เป็นงานวิ่งงานหนึ่งซึ่งผมประทับใจมากครับผมเป็น
ครับ แล้วก็เป็นงานที่ถือว่าใหญ่แล้วก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานด้วย
ใช่ครับ แล้วปีนี้จะเป็นปีที่ครบ
ครับ
35 ปีพอดี แล้วสำหรับนักวิ่งเนี่ยก็จะมี
อืม ครับ
ระยะหนึ่งซึ่งเป็นระยะพิเศษเสนอมาให้ก็คือเป็นระยะใหม่ที่
ครับ
35 กิโลเมตรครับผม
จากเดิมมี2ระยะครับ
คือระยะ ประมาณ 10 กิโลเมตรก็คือมินิมาราธอน
ครับ
กับฮาฟมาราธอนก็คือ 21 กิโลเมตรแต่ปีนี้ฉลองครับ
อ่า
35 ปีก็จะมี 35 กิโลมาด้วย
ใช่ครับ
ก็เป็นระยะอีกแค่ประมาณ 7 กิโลก็จะครบระยะฟูลมาราธอนครับก็นักวิ่งท่านใดอยากจะลอง
อ่า
วิ่งยาวอยากจะลองทดสอบความฟิตของท่านมาลองได้ครับ
ครับ
สนามนี้
ครับ
รับรองว่าบรรยากาศดีมาก อากาศดีมาก
อ่า
ผมประทับใจมากปีที่แล้วมาปีนี้ก็มา
ครับซึ่งจะจัดขึ้นปีนี้วันอาทิตย์ที่ 11 กันยายนนี้เอง
ครับผม
นะครับและก่อนที่เราจะไป test run กันนะครับช่วงนี้เข้าสู่ช่วง Route Runner ครับจะพาไปคุยกับอาจารย์ต้นชลชัยนักวิทยาศาสตร์การกีฬาประจำรายการของเราถึงเทคนิคนะครับแล้วก็เส้นทางการวิ่งว่าจะมีความยากง่ายขนาดไหนอาจารย์ต้นรออยู่ด้านนู้นแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับเชิญครับ
เลยครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บอาจารย์สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
อาจารย์ต้นชลชัยนะครับเขาบอกเส้นทางนี้ถือว่าเป็นเส้นทางที่เหมาะสำหรับนักวิ่งหน้าใหม่อาจารย์แล้วก็เป็นเส้นทางที่น่าสนใจ
ครับ ใช่ครับ ครับผม
วันนี้เราจะเรียนรู้เทคนิคอะไรกันดีครับ
ก็เรื่องของการทำความเร็วในเรื่องของการวิ่งฮาล์ฟมาราธอน นะครับ
ครับ
ว่าใช่อือฮึ
แต่อย่างจุดที่ตอนนั้นผมผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าบางช่วงเนี่ยมันเป็นเนินด้วยนะ
มีการขึ้นเขาใช่ครับ
เป็นขึ้นเขาด้วย
โดยเฉพาะครึ่งทางแรกนะครับประมาณ10.5
ครับ
กิโลแรกเนี่ยส่วนใหญ่มันจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นในเรื่องของตัวความชันแล้วหลังจากนั้นก็จะย้อนกลับมาตรงนั้นก็จะเป็นในเรื่องของเป็นทางลงหมดเลยนะครับ
ครับ ครับ อืมครับ
อือฮึ
เอาละครับเรามาดูเทคนิคฝึกพัฒนาความเร็วกันบ้างดีกว่าครับวันนี้อาจารย์มีกี่ท่าครับ
ใช้สัก3ท่าแล้วกัน
3ท่าเอาเริ่มท่าแรกเลยครับครับ
นะครับ แต่เนื่องจากว่าถ้าเราต้องการพัฒนาเรื่องของความเร็วเนี่ยเราอาจจะต้องให้มันมีลักษณะของการเหมือนกับกระโดดนะเขย่งกระโดดสปริงเท้า
ครับ
นะครับเพื่อให้คุ้นเคยกับเวลาที่เราต้องวิ่ง
ครับ
ครับ
จริงๆเรากระเด้งตัวนะครับใช้
ครับ
พอเท้าลงปุ๊บสลับสลับลองสลับ
อยู่กับที่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับขวาซ้ายสลับสลับขวาซ้ายสลับ
คือลงปุ๊บ
เด้งเปลี่ยนขาเปลี่ยนขาเปลี่ยนขาครับ
กระเด้งขึ้นมาเลย ส่วนท่าที่2ครับ
ท่าที่สองเนี่ยเราอาจจะมีพื้นที่นิดนึงนะ
ครับ
จากเมื่อสักครู่เราเป็นแนวดิ่งใช่ไหมครับ
ฮะ
เราขึ้นคราวนี้เราจะเคลื่อนที่เหมือนกับเราวิ่งนะฮะกระตุกเท้าขึ้น
ครับ
กระตุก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 มาข้างหน้ากระตุก
มัน
เนี่ยเหมือนเราวิ่ง slow motion slow motion
คล้ายๆกับวงเนี่ย นะ
แต่ก็ยังเป็นลงปลายเท้าอยู่ใช่ไหมฮะ
กระตุก ใช่ครับ
ครับอันนี้ท่าที่2ส่วนท่าที่3ครับ
อันที่สามนี่จะเป็นเวลาถ้าใครเรียนรอดอมาใช่ไหมฮะ
ครับ
เตะเท้า
อ๋อแต่อยู่คงที่
เราพยายามเตะหา สะโพก แขนแกว่ง โน้มตัว
โน้มตัวหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับเร็วขึ้นแขน
เซตหนึ่งกี่ครั้งครับ
สมมุติวันหนึ่งเนี่ยต้องทำกี่เซต
ถ้าใหม่ๆก็1-2 เที่ยว
อ๋อ
ระยะทางเราถ้าเกิดเป็นขึ้นที่อย่างเงี้ยก็
ครับ
ครับ
ให้อยู่ประมาณ50 เมตรก็ได้
ครับ
อืม
50 เมตรปุ๊บกลับมาใหม่
เซตหนึ่ง8 ถึง 10 ครั้ง
ใช่อยู่ประมาณนั้น นะ
เดี๋ยวเราไปดูจุดกันเลยดีกว่าว่าจุดไหนแล้วก็ต้องใช้เทคนิคแบบไหนสำหรับเส้นทางวิ่งในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวไปด้วยกันเลยนะครับไป และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่จุดสตาร์ทแล้วก็เส้นชัยที่โรงแรม River Square Village Hotel แล้วนะครับซึ่งจุดนี้เองเป็นจุดทั้งปล่อยตัวแล้วก็เป็นเส้นชัยที่นักวิ่งทุกคนเนี่ยคุ้นเคยกันดีนะครับเป็นยังไงบ้างครับจุดนี้อาจารย์
ครับ ก็จริงๆแล้วตลอดทั้งเส้นทางส่วนใหญ่ถนนก็จะเป็นลาดยางตลอด
ลาดยาง
นะครับเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ
อ๋อครับ งั้นก็ง่ายเลยหมูเลย
แต่
สำหรับนักวิ่ง
ก็อย่างที่บอกไงว่าช่วงแรกครึ่งทางแรกอ่ะ
ครับ
มันจะเป็นค่อยๆขึ้นความชันความชันขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้นถึงจะลงมานะครับเพราะงั้นถ้าเกิดช่วงแรกถ้าเราแบ่งแรงไม่ถูก
ครับ ครับ
ก็เอาการเหมือนกันเพราะครึ่งหลังจะไม่
ไม่มีแรงลง
มีแรงลงใช่
จุดถัดไปที่บอกว่ายากที่บอกขึ้นเนินนะฮะเดี๋ยวเราไปดูจุดนั้นดีกว่าว่าเราต้องใช้เทคนิคอย่างไรบ้างนะครับไปดูกันเลยครับ
ครับ อาจารย์ครับแล้วอย่างผมเนี่ยวิ่งมาประมาณปีหนึ่งแล้ว
ครับ ครับ
แต่มีปัญหาสำคัญก็คือเรื่องของเวลากับเรื่องเนิน
อ่าฮะ
ครับ
อ่า
โดยเฉพาะสนามเนี้ยเนินมันเยอะด้วย
ใช่
อ่า
ผมจะทำยังไงครับให้วิ่งขึ้นเนินดีขึ้นแล้วเวลาก็ดีขึ้นด้วย
เวลา โอเคความทนทานเรื่องการซ้อมเนี่ยถือว่าโอเคแล้วถือว่าผ่านตรงนั้นแล้วแต่เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนในเรื่องของวิธีการนิดนึงเพิ่มเรื่องของตัว
ครับ
speed การวิ่ง
ครับ
นะครับการที่เราจะรักษาความเร็วได้อะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งการที่ช่วงท้ายเราจะเร่งความเร็วเนี่ย
อืมอืม ครับ
พวกนี้ต้องฝึกให้ร่างกายเคยชินให้ระบบร่างกายเคยชินถ้าโดยหลักเนี่ยอย่างพวกทางเนินเนี่ยถ้าเรามีทางเนินพวกนี้
อืม
ครับ
เราสามารถที่จะวิ่งลงเท้าเราต้องพยายามก้าว
กล้ามเนื้อ
อ๋อ
เท้าให้เร็วขึ้นเพื่อ
อ๋
ครับ
รักษาสมดุลเพราะงั้น
อ
ครับ
การที่ฝึกในเรื่องของไอ้ทางลงเนี่ยมันจะทำให้การก้าวเท้าได้เร็วขึ้นครับ
ครับ
ผมอยู่กรุงเทพมันไม่มีเนินให้ซ้อมเนี่ยตรง
นั่นสิอาจารย์
โอเค
ไหนดีครับ
เราอาจจะไปหาตัวอัฒจันทร์หรือว่าบันไดขึ้นเราสามารถ
อ่า
วิ่งขึ้นซ้อมขึ้นได้เพราะทุกครั้งที่เราขึ้นปุ๊บมันเราเหมือนกับเราต้องเร่งเท้าขึ้น
อ๋อ ครับ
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 ตัว step
อาจารย์ครับอย่างทางแบบนี้เป็นทางขึ้นเนินอาจารย์มีเทคนิคไงบ้างครับ
ครับ ใช่ช่วงแรกใช่ไหมเราก็ย้อนกลับมาใช่ไหมเราก็อาจจะต้องโน้มตัวนิดนึงนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองก็คืออย่างที่บอกแล้วเวลาที่เรา
ครับ
วิ่งขึ้นเนินความเร็วปกติเราก็ต้องลดลงมาแล้วพอลดลงมาเราก็ต้องก้าวให้สั้นลงส่วนแขนเราก็ประคองอยู่ข้างลำตัว
ครับ โอเค ครับเดี๋ยวลองทดลองเลยนะฮะมา
นะครับลองดูนะครับมาปุ๊บนะเราค่อยๆขึ้นใช่ไหมขึ้นก้าวขึ้น ขึ้นก้าวขึ้น
น้ำหนักไปด้านหน้า
ใช่เราโน้มไปข้างหน้านะครับ
ครับ อ๋อ
นะครับ
ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันดีกว่าครับข้างหน้าเลยไป
ครับ
เราผ่านจุดที่เป็นเนินมาแล้วนะครับพอถึงเส้นทางนี้เป็นช่วง
ครับ
กลางๆแล้วนะฮะช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นทางราบปัญหาที่อาจจะเจอเลยก็คือ
อือฮึ มีคนขวาง
เวลาคนเยอะคนเยอะแล้วแบบนี้จะทำไงดีฮะ
ถ้าถามว่าโดยปกติเนี่ยจริงๆแล้วไอ้นี่ก็ถือว่าเป็นมารยาทในการวิ่งอ่ะส่วนใหญ่แล้วคนที่วิ่งช้าเขาก็จะชิดซ้ายไว้นะฮะ
ครับ ครับ
อ๋อต้องชิดซ้ายครับ
ครับ ชิดซ้าย
ใช่ครับชิดซ้ายแล้วก็ไอ้คนที่แซงก็จะออกขวานะครับ
ออกขวาครับ
คล้ายๆขับรถเลย
แต่บางครั้ง ใช่คล้ายๆกัน
ครับสำหรับเทคนิคหรือว่าถ้าฝึกโดยเฉพาะจุดนี้เองเนี่ย
ครับ
ควรฝึกยังไงดีครับนอกจากเรื่องมือ
ใช่เรา ตรงนี้เราก็ถือว่าวิ่งปกติแล้วแต่เราอาจจะใช้แค่แขนประคองก่อนกำมือหลวมๆ
กำ
ครับกำมือหลวมๆไว้
ไว้ก็ได้นะครับอันที่สองก็คืองอศอกนะครับงอศอก
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมเอียงข้างให้ดูงอศอกเอาละครับเดี๋ยวเราลองทดสอบวิ่งดูนะครับจังหวะแขนต้องยังไงฮะอาจารย์
ใช่ไหมฮะงอศอก นะครับ นะครับเราก็ใช้งอนะครับ
ครับ
ทิ้งศอกทิ้งไหล่ลงใช่ไหมครับปล่อยตามสบายนะครับ
โอเค ลองดูนะครับ
ตามสบาย มา ครับเป็นแค่นั้นนะครับ
ตอนนี้ก็ถึงจุดยูเทิร์นแล้วนะครับอยู่ที่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจุดนี้ก็ถือว่ากว้างเลยทีเดียวนะครับอาจจะมีปัญหาสำหรับบางคนโอ้โหเร่งจังหวะตั้งแต่ช่วงแรกแล้วหมดแรงแบบนี้ครับมือใหม่ครับ
ครับ คุณมือใหม่นะฮะยังแบ่งแรงไม่ถูกเขาอาจต้องหยุดเดินก่อนนะครับเป็นเดินแต่อย่าไปหยุดวิ่งเลยนะพยายามค่อยๆเดินนิดนึงนะครับเดินให้เหมือนกับเดินเร็วนิดนึง
ครับ ครับ
นะครับอาจจะเพิ่มเติมด้วยเรื่องของการจิบน้ำเกลือแร่เพิ่มนิดนึงแล้วก็พอหลังจากนั้นพอรู้สึกโอเคขึ้นเราค่อยๆจ็อกสลับกับ
ครับ
ครับ
เดิน
ครับ
นะครับพอดีขึ้นก็เริ่มวิ่งได้ใหม่ปกติน้ำเนี่ยมันต้องทุก
ครับ
2.5 กิโลอยู่แล้วประมาณหรือประมาณทุก15
ครับ
นาทีครับ
ก็เดี๋ยวผมขอแชร์นิดนึงแล้วกันครับจากประสบการณ์อันนี้ผมภูมิใจมากต้อง
ครับ เอา
ครับ
เล่าให้ฟัง
เอาครับ
ตรงนี้ฮะมันจะมีห้องน้ำอยู่
อ่า
ใครถ้าวิ่งมารู้สึกปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำครับเข้าตรงนี้ให้เรียบร้อยครับเพราะว่าผมเนี่ยมีประสบการณ์ตรงครับอีก10
ครับ
โลก็น่าจะไหวนะกลับเข้าเส้นชัยค่อยเข้าแล้วกัน
ครับ
อ่าฮะ
ปรากฏวิ่งเข้าไปครับฝนตกครับและลมเย็นๆมาครับโอ้โหปวดท้องมากแล้วไม่มีอะไรเลยอ่ะ
แล้วไม่มีห้องน้ำอ๋อ
อ่า
แล้วคุณคิดสภาพก็วัดดวงครับ โชคดีมากอีกเขาก็บอกน้องจะเข้าห้องน้ำใช่ไหมข้างหลังบ้านเลย
อ่า
อ๋อ
สิ่งที่เกิดขึ้นครับอาจารย์ครับ ตะคริวครับอย่างที่เคยบอกครับ
อ่า
โอ้โหตอนย่อลงไปเนี่ย
อ๋อ
เพราะเราวิ่งมาอยู่ไง
ครับ
ใช่
เราอะไรมาอยู่แล้วอยู่ดีเราไปหยุดปุ๊บแล้วเราไปอยู่ในท่าที่ค้างด้วยอ่าฮะ
ครับ และจากจุดนี้นะครับเป็นจุดยูเทิร์นแล้วเราจะวิ่งกลับเข้าไปที่จุดเข้าเส้นชัยกันนะครับเดี๋ยวตามไปดูเลยครับ อีกประมาณ 200 เมตรข้างหน้าหลังจากนี้นะครับก็จะถึงเส้นชัยแล้วนะครับใครเห็นป้ายแบบนี้แล้วคงโอ้โหใจชื้นนะฮะอาจารย์
อืม ใช่
แต่ว่าการทำความเร็วเราสามารถทำได้เลยไหมฮะช่วงนี้ครับ
มันจะเป็น slope ลงมาอยู่แล้วซึ่งเราสามารถที่ค่อยๆเพิ่มความเร็วได้ละแต่ตอนนี้เป็นเรื่องของ speed ละเราก็จะวิ่งทรงนะฮะไปนู่นละแกว่งแขนให้มากขึ้นเริ่มใช่
สปรินต์เลย แกว่งแขนให้มากขึ้น
เริ่มให้มากขึ้นละก้าวยาวขึ้นปุ๊บ
ครับ
มันก็สามารถไปได้ละพวกนี้ต้องฝึก
ครับ
ครับ
คุณโน้ตปีที่แล้วเป็นยังไงตรงนี้
แรงหมดครับ
ครับ
แต่ว่าก็
ได้เสียงกองเชียร์
ใจ อ่ะคือเอาละ200 เมตรสุดท้ายแต่ก็เป็น 200 เมตร
อืม
ที่โหดเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะถึงสักที
เสียงเชียร์ด้วยไหม
เสียงเชียร์ก็มีส่วนครับมีส่วนถ้าแบบมีผู้คนแบบอ้าวเร็วๆสู้สู้สู้อะไรเงี้ยเราก็จะมีกำลังใจมากขึ้นครับ
อ่า อืม
ครับเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคสปรินต์กันดีกว่าครับ
ใช่
โอ้
อ่า
ไม่ยากนะครับ นะ
ผมพูดจริงๆเลย เหนื่อยและจริงๆแล้วคงไม่มีแรงเหลือขนาดนี้
อ่าใช่ เพราะว่าแรงเราวิ่งมาเท่าไหร่ละ21
ก็
กิโลแล้วนะเพราะมาถึงตรงเนี้ยโอ้โหแรงมันจะไม่ได้ขนาดนี้ละแล้วก็แทบจะไม่มีแรงดึงแขนดึงขาละ
ครับ แต่วันนี้เราเรียนรู้เทคนิคจากอาจารย์เยอะมากมายนะครับต้องขอบคุณอาจารย์ต้นชลชัยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ได้เทคนิคเยอะแบบนี้แล้วพร้อมหรือยังฮะ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามา test run กันในเส้นทางจริงๆว่าจะโหดหินขนาดไหนและเทคนิคของอาจารย์เองจะช่วยได้มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนครับ
Unique Running Unique Running.
โอเคครับ
พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วงั้นไปเลยครับ
ไปครับ
ไป
แต่จริงๆแล้วเวลาเราเริ่มวิ่งอ่ะผมว่าไม่ต้องเร็วมาก
ครับ
คือเหมือนกับให้ร่างกายมันค่อยๆปรับไปก่อนอะไรเงี้ย
ช้าๆใช่ไหม
เพราะจริงๆพอเราเริ่มสตาร์ทวิ่งอย่างเงี้ยเหมือน
ครับ
มันเอาพลังงานมาจากตับจาก น้ำตาลที่สะสมแต่ว่าไอ้พวกพลังงานพวกนี้มันจะไม่ค่อยดีเท่าไขมัน
ครับ
แต่ไขมันมันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเหมือนร่างกายมันสวิตช์ไปก่อน
ครับ
ตรงนี้ก็โรงเรียนนะ
ใช่โรงเรียนผู้เตยนะครับเป็นจุดที่ ขาไปเนี่ยยังไงเส้นทางวิ่งเนี้ยก็ต้องผ่านอยู่แล้วนะครับอยู่ด้านซ้ายมือ
ใช่ก็ พื้นที่ค่อนข้างเรียบหน่อย
ใช่
เราก็จะพอทำเวลาได้แล้วมันก็จะมีทาง slope ลงถ้าเจอจุดให้น้ำก็อาจจะแวะจิบหน่อยก็ได้สำหรับคนที่
กระหายน้ำ
กระหายน้ำหรือว่ายังไม่ค่อยฟิตอะไรเงี้ยฮะหรือว่าไม่ต้องการ
ครับ ใช่
ทำเวลามาก
ครับ สำหรับคนวิ่งรายการนี้ River Square International Half Marathon นะครับเขาบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยก็มีจับเวลาให้กับนักวิ่งทุกคนด้วย
อ๋อแน่นอนครับ
ใช่
ก็การงานวิ่งเนี่ยถ้าเกิดเป็นงานซึ่ง ได้รับการรับรองมาตรฐานเนี่ยมันจะ ก็จะแจกเป็นชิปฮะถ้าไม่ติดที่รองเท้าก็จะติดที่
ครับ
bib ก็คือไอ้หมายเลขที่อกเสื้อ
อ่า ครับ
แล้วมัน พอเราออกจากจุดสตาร์ทปุ๊บมันก็เหมือนไอ้ตัวเซ็นเซอร์มันก็เริ่มทำงาน
ครับ อ่า
มันก็เริ่มเช็คระยะเช็คเวลาเรา
ครับ ซึ่งนักวิ่งเราก็สามารถใช้สถิติได้ผ่านทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
อ่าเจอป้ายนี้แล้วครับหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา 10 กิโลครึ่งเป็นทางยูเทิร์นของเราแล้ว
โอเคครับ ของระยะฮาฟมาราธอน
เดี๋ยวเราจะยูเทิร์น กลับจากตรงนี้กลับไปที่จุดเดิม
ได้ ไปครับผม ก็ตรงนี้นะแล้วกลับไป
ใช่
มันจะเริ่มขึ้นเนินนะครับตรงนี้
ครับ อ๋อฮะหลังจากเราผ่านยูเทิร์นมาจะมีขึ้นเนินอีกลูกนึงหลังจากนั้นก็จะเป็นลงเนินแล้ว
ใช่ ทางลงใช่ครับ
ปีที่แล้วเป็นไงเหนื่อยไหมตรงนี้
ตรงนี้เหรอก็ตรงนี้ไอ้เรื่องเหนื่อยก็เหนื่อยอยู่แต่ว่าที่แย่คือที่เล่าให้ฟังอะปวดท้องอะแถวเนี้ยจุดเกิดเหตุเลย
ครับ ครับ จุดเกิดเหตุ อ่า
ก็อย่างที่อาจารย์บอกต้องพยายามโน้มตัวไปข้างหน้าแต่ขณะเดียวกัน
ครับ อืม
ถ้าขึ้นเนินเนี่ยเราใช้กล้ามเนื้อต้นขาเยอะ
ใช่
ก็จะเมื่อยใช้แรงเยอะ
ครับ คือถ้าใครใส่แรงมาแรกๆตอนแรกๆเนี่ยตรงเนี้ย
อาจจะหมดได้แล้วตะคริวจะถามหาครับระยะถ้าไกลแบบเนี้ย
อ่า ครับ โอ้โห ถึงแล้ว อ๋อ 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 อ๋ออย่างคุณนุชเองเป็นนักวิ่งอยู่แล้วมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างครับ
ผมไม่ใช่นักวิ่งครับผมนัก
อ่า
คนธรรมดาซึ่งรักการออกกำลังกายรักการวิ่งครับผม
อ่า
ถ้าถามถึงการออกกำลังใช่ไหมครับมีวิธีดูแลตัวเองยังไงก็เหมือนที่เราเรียนตอนหนังสือเด็กๆเลยครับ
ครับ ครับ
ก็กินอาหารที่มีประโยชน์
อืม
ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
ครับ
หาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอและออกกำลังกาย แต่ผมจะเปลี่ยนนิดนึงช่วงแรกก่อนที่ผมจะวิ่งมาราธอนผมใช้คำว่าถ้ามีเวลาว่างผมจะออกกำลัง
ครับ อื
แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นต้องมีเวลาว่างออกกำลัง
ม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในอาทิตย์หนึ่งต้องหาเวลาให้ได้อย่างน้อย 4-5 วันที่จะออกกำลังกายตอนเช้าผมคิดว่ามันไม่น่าจะทำได้ แต่ผมลองทำสักเดือนหนึ่ง2 เดือน 3 เดือนตอนนี้ผมไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกละ6 โมงเช้าผมก็ตื่น
คือแค่ได้ลอง
ตั้งใจลองแล้วก็ทำต่อเนื่องแล้วเดี๋ยวร่างกายมันจะปรับตัวไปเองครับ
ครับ ฟังคำแนะนำดีๆไปแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปดูเทคนิคดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการวิ่งมาราธอนกันนะครับในช่วงของ Marathon Tips กันครับ
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับในช่วงของมาราธอนทิปส์วันนี้มีคำแนะนำดีๆมาฝากสำหรับนักวิ่งที่กำลังจะเตรียมตัวลงแข่งขันนะครับในช่วงก่อนปล่อยตัวการแข่งขันนักวิ่งกรุณาให้ความสำคัญของการอบอุ่นร่างกายสักประมาณ 15-20 นาทีก่อนปล่อยตัวนะครับการบริหารร่างกายจากศีรษะจนถึงปลายเท้าเริ่มง่ายๆด้วยการหมุนศีรษะรอบๆนะครับซ้ายและขวาอย่าหลับตานะครับแล้วก็แกว่งแขนสองข้างสลับข้างไปข้างหน้าไปข้างหลัง หมุนเอว ซ้ายขวาไม่ต้องทำแรงนะครับเบาๆนะครับหมุนเข่า ซ้ายขวา หมุนข้อเท้าซ้ายขวา ยกเข่าเพื่อทรงตัวสร้างความสมดุลทำให้สะโพกเราแข็งแรงขึ้น หลังจากนั้นเรามาเริ่มวิธีการซอยเท้าเริ่มจากเข่าเตี้ยก็คือยกเข่าให้ตั้งฉาก และซอยเท้า แล้วก็ทำให้เร็วขึ้นเร็วขึ้น หลังจากนั้นเรามาทำวิธีการยกเข่าสูง ให้เลยจุดตั้งฉากขึ้นไปให้สูงระดับนี้ ลำตัวตรง ซอยเท้าให้เร็วขึ้นเร็วขึ้น แขนขนานลำตัว มีอีกวิธีหนึ่งก่อนที่จะปล่อยตัวก็คือการทำให้กล้ามเนื้อยืดและหดตัวอย่างรวดเร็วด้วยการซอยเท้าและกระตุกเท้าครับ เริ่มด้วยการซอยเท้าเบาๆก่อนแล้วก็กระตุกขา หลังจากที่นักวิ่งได้ทำการอบอุ่นร่างกายไปแล้วกรุณาพักสักประมาณ5นาทีถึง10นาทีเพื่อให้เรามีความพร้อมในการ ออกวิ่งนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
Unique Running Unique Running.
หลังจากเรา test run กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงช่วงนี้ดีกว่าครับ กับช่วง Run Around the World ครับ อย่างคุณโน้ตเองปกติชอบไปวิ่งมาราธอนอยู่แล้วรายการน่าสนใจน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะฮะนี่เลยครับรายการที่เป็นรายการของไทย
ครับ
แล้วก็ดังไปถึงระดับโลกนะครับมีนักวิ่งจาก 60 ประเทศทั่วโลกฮะมางานนี้นั่นก็คืองานวิ่งลากูน่าภูเก็ตมาราธอนนานาชาติครับซึ่งครั้งนี้ก็จะจัดกันวันที่ 4-5 มิถุนายนนี้ครับ
แล้วถ้าเกิดอยากวิ่งในที่ที่แบบบรรยากาศดีๆ วิวสวยๆ แล้วก็เส้นทางไม่ยากล่ะครับ
ครับเส้นทางนี้เลยครับ เป็นเส้นทางที่สวยที่สุดอันดับที่ 2 ของประเทศไทยเลยนะครับสำหรับการวิ่ง Unique Running สุโขทัยมาราธอน 2559 วิ่งเพื่อมรดกโลกครับ ซึ่งงานวิ่งในครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นวันที่ ถึง 26 มิถุนายนนี้ครับ
เมืองไทยไปแล้วนะครับอยากไปวิ่งต่างประเทศบ้างมีที่ไหนแนะนำอีกไหมครับ
ไปนี่เลยครับ ไปสหราชอาณาจักรเลยสำหรับงานวิ่ง Virgin London Marathon ครับ ซึ่งงานวิ่งในครั้งนี้นะครับ ติดอันดับ 1 ใน 6 รายการหลักของ World Major Marathon ด้วยนะครับ
โอ้โห
น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็มีนักวิ่งจากหลากหลายชาติไปร่วมงาน
ไปเที่ยวด้วยไปชมทัศนียภาพต่างๆและที่สำคัญ
ได้สุขภาพดีด้วย
ได้ไปออกกำลังกายด้วย
ใช่
แจ๋วจริงๆ
จากเรื่องของไปเที่ยวแล้วเรามาดูแกดเจิตกันดีกว่า โดยเฉพาะรองเท้า
รองเท้านี่สำคัญมากครับมันเป็นอุปกรณ์ซึ่งอยู่ระหว่างเรากับพื้นถนนนะ
ใช่ครับ ครับ
คือร่างกายเราจะสัมผัสแรงกระแทกยังไงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการเลือกรองเท้า
ต้องรุ่นนี้เลยครับ Hoka One One นะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็จะสามารถลดแรงกระแทกได้ถึง 50% ด้วยกันนะครับ แล้วก็อย่างที่ เห็นเนี่ยก็คือพื้นเนี่ยจะค่อนข้างหนานิดนึง
รุ่นนี้ผมเคยเห็นคือจริงๆ Hoka เนี่ยมันเป็นรองเท้าที่ออกแบบมาไว้ตอนแรกวิ่งระยะไกลเขาบอกว่าเป็นรองเท้าสำหรับพวกอุลตร้ามาราธอนบางรุ่นก็จะเป็นรุ่นที่แบบบางเบาแล้วก็รับแรงกระแทกได้ดีมันจะช่วยให้แบบเวลาเราสัมผัสพื้นมันจะมีแรงส่งได้มากขึ้นมันจะเป็นโค้งๆนิดนึงอะฮะ
ครับ ครับ ต้องถามก่อนว่าการวิ่งให้อะไรกับคุณโน้ตครับ
การวิ่งให้อะไรอะครับเคยได้ยินไหมว่าเขาบอกว่าการวิ่งเนี่ยยิ่งวิ่งมาราธอนเนี่ยมันจะทำให้คุณค้นพบ
ครับ
ตัวคุณคนใหม่คือเป็นการวิ่งเพื่อเปลี่ยนชีวิตการที่เราจะตั้งใจทำอะไรบางอย่างอย่างวิ่งมาราธอนเนี่ยมันเป็นระยะซึ่งมนุษย์ทั่วไปถ้าไม่ได้ฝึกซ้อมไม่ได้ทุ่มเทกับมันเนี่ยจะทำไม่ได้
ครับ ครับ
เราแทบจะเรียกได้ว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อมันนะฮะ
ครับ
แล้วมันก็เป็นการสะท้อนบอกว่ามนุษย์เนี่ย
ครับ
ถ้าอยากทำอะไรถ้าตั้งใจทำมันทุ่มเทให้กับมันแล้วก็
ครับ
ให้เวลากับมันพอใจเย็นๆนิดนึงเนี่ยเราสามารถทำอะไรก็ได้มันเป็นเรื่องของความมั่นใจส่วนตัวซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราสามารถทำอะไรบางอย่างให้สำเร็จได้ลองทำดูครับแล้วเราจะรู้สึกดีกับชีวิตเราขึ้นอีกมาก
ครับ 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 ก็เป็นทริคแล้วก็เรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันวันนี้ขอบคุณคุณโน้ตมากนะครับ
ขอบคุณครับ
และวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณชุดจากซูเปอร์สปอร์ตนะครับและขอบคุณสถานที่จาก
River Square Village Hotel ครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนนะครับ ติดตามเรื่องราวดีๆได้เกี่ยวกับการวิ่งก็ตามหรือว่าสมัครวิ่งก็ตามนะครับทาง www.goodsportthailand.com รวมทั้ง Facebook Fanpage ของเรานะครับ Unique Running ครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันหยุดสงกรานต์ใครไม่ได้ไปไหนก็อย่าลืมติดตามรายการเรา 10 โมงครึ่งทางช่อง 9 MCOT HD และ Modern Night TV นะครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ